ยิบ ท่านผู้ชมครับนี่ผมกำลังจะแกะโมเดลชินก็อดซิลล่าอยู่นะครับสวยมากเลย ตอนนี้กำลังแกะออกมาแล้วนะครับ กำลังแกะอยู่ โมเดลสวยมากเลย
ทำไมตัดแบบนั้นอ่ะ มันไม่ตัดหน้ากล่องลง
เดี๋ยวตัวมันเดี๋ยวมันจะไม่ แม่ต้องตัดแบบสุภาพบุรุษ แบบสุภาพบุรุษ ให้คุณดูหน่อยสิ โอเค โมเดลกำลังมา แป๊บหนึ่งรอก่อน ต้องรอ สักแป๊บหนึ่ง โอเค โอเคโอเค ดึงลูกออกมาก่อน ดูลูกให้ดูลูกก่อน อัดที่ลูกก่อน อันนี้ให้ดูลูกเฉยๆนะ ให้ดูลูกมาแล้ว ตัดเอากรรไกรมาตัดอีกเดี๋ยวแค่นี้ตัดง่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
ใจเย็นๆให้แม่ทำให้ให้แม่ทำให้ตัดด้านนอกตัดด้านนอก
โหมันติดกันอ่ะนี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำเป็นอยู่ทำเป็นอยู่ แล้วแป๊บนึงแป๊บนึง โหโมเดลแข็งมาก อึดมาก มาแล้ว ได้มาแล้วโอเค หัวหลุดออกมาแล้วหางก็หลุดออกมาแล้ว อีกตัดอีก ต้องตัดไหมไม่ต้องตัดเหรอหรือว่าตัด
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องตัด
มาแล้ว โอ้มีที่หางอีก
โอ้หาง
ลืมที่หาง โอ้ยลืมที่หางเฉยเลย โอ้ยติดมาแล้ว นี่ครับโมเดลชินก็อดซิลล่า ที่ขยับเท้าได้
ตั้งดูหน่อยสิ
หางมันจะเป็นแบบนี้เหรอพี่ทำไมไม่เห็น
หน้าตาเป็นยังไง
ทำไมมันมีสีเหลืองๆมันตัดอย่างนี้ได้เทนละวะ
กระโหลก
นี่ความจริงตรงนี้ก็คือ มันดัดได้ตรงนี้ ความจริงตรงนี้ก็คือมันดัดได้ เป็นโมเดลเมกา อาจจะใส่ยากหน่อยโอ้ใส่ยากใครก็ได้เอาเบอร์ไดเป่าผมมาเป่าหน่อยสิครับ